มาตามต่อครับวันนี้ ท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย หายไปเลย หายไปเร็วอุ้ยขึ้นขึ้นไปบนต้น ครับก็สวัสดีท่านผู้ชม นะครับก็ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมอยู่ในช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับผม วันนี้นะครับผมอยู่ที่ ศาลปู่อ่างว่างงามนะท่านผู้ชมครับก็วันนี้ก็มาไม่ดึกมากครับ ก็ยังมีรถนะครับผ่านไปผ่านมาอยู่ นะครับผมวันนี้ก็มาตามต่อนะครับก็ งวดที่แล้วไม่ได้มานะครับแต่งวดก่อนนะเลขเข้านะครับ ไม่แน่ใจว่า ซี เอ็ม ซี หรือว่าเลขธูปนะครับผมอ่ะวันนี้ก็เลยมีโอกาสนะครับได้ มาตามต่อที่นี่นะท่านผู้ชมนะงวดที่แล้วก็เจอตุ๊กตานะท่านผู้ชม แต่ผมมองไปเนี่ยไม่มีนะท่านผู้ชม ไม่มีตุ๊กตานะไม่รู้ว่า อยู่ไหนเหมือนเดิมเลยปกติผมมาเนี่ยก็ไม่เห็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าวันนั้นนะผมเห็นอยู่ บนต้นไม้นะครับอืม ผมเดินรอบไปแล้วก็ไปอยู่บนต้นไม้ได้ไงไม่รู้เพราะตอนแรกก็ไม่มี นะครับเออเนี่ยแหละผมก็งงตรงนี้ นะครับไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร นะแต่เลขเข้าครับไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมาตามต่อให้ นะท่านผู้ชมที่ศาลปู่อ่างว่างามนะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับผมแล้วก็ทีมงานนะครับ หนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์แล้วก็ น้องน้ำ Channel นะครับพ่อทองแหล่คนเดิมนะท่านผู้ชม อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในนะครับแล้วก็ ไปจุดธูปจุดเทียนนะครับบอกกล่าวศาลปู่อ่างว่างามครับไปครับผม อ่ะไปครับท่านผู้ชมครับวันนี้แมลงเยอะมากนะท่านผู้ชมนะ เออก็เอาคันเก่าคันเดิมมาครับวันนี้ ทะเบียนนะครับ หกหกเก้าศูนย์นะครับผมอ่างวดที่แล้วก็มาอยู่นะ สี่หกนะครับ มาอยู่นะ ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม นะตามนั้นนะท่านผู้ชม แต่มาบ่อยอยู่นะ เนี่ยผมสงสัยอยู่เนี่ยสามตัวอาจจะมานะท่านผู้ชมนะ ไม่แน่นะเดี๋ยวผมจะตามอยู่ นะครับโอเค ไปเดี๋ยวเราเข้าไป ดูข้างในนะครับว่าเป็นยังไงกันนะเพราะ งวดที่แล้วไม่ได้มานะท่านผู้ชม งวดที่แล้วบ่ได้มา เดี๋ยวมาตามต่องวดนี้นะ สิบหก กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม เป็นจังใดเนาะ โอ้แต่หญ้ารกนะท่านผู้ชม หญ้าเนี่ยเริ่มขึ้นสูงแล้วนะครับ โอเค สาธุเด้อปู่ลูกหลานมาขอโชคขอลาภเด้ออย่าตื่นอย่าถ่วงลูกหลานแห้งเด้อปู่เด้อ ท่านผู้ชมมีเลขธูปด้วยน่าจะของทีมงานนะครับ น่าจะของทีมงานเดี๋ยวดูนะครับ โอ้ท่านผู้ชมตุ๊กตา มีตุ๊กตาด้วย โอ้ไม่ใช่ตัวเดิมนะท่านผู้ชม ไม่ใช่ตัวเดิมนะ อืม ตัวใหม่นะครับ น่าจะทีมงานนะครับซื้อมาให้นะ อืม อ่ะ โอเคนี่ ปู่อยู่นั่นนะครับ สาธุเด้อปู่ อ่ะนี่ครับอันนี้ เลขธูปนะน่าจะของทีมงานนะครับ เก้าแปดสี่นะครับ อืม น่าจะของทีมงานแล้วก็มีส้มมีอะไรด้วยนะครับน่าจะเป็น หนูหรือว่าอะไรนะครับมากินนะครับ อืม อ่ะโอเค เดี๋ยวจะได้จุดธูปนะครับบอกกล่าว ปู่อ่างว่างามนะครับโค้งสุดท้ายพอดีนะท่านผู้ชม เลขมักจะเข้าเลขมักจะปังนะครับ โอเค ครับเดี๋ยวตั้งกล้องแล้วก็จุดธูปจุดเทียนบอกกล่าวท่านครับ เดี๋ยวเรียกธูปเอาไว้ตรงนี้นะท่านผู้ชมครับอันตุ๊กตาตัวใหม่นะครับ ตัวเก่าไม่เห็นนะ แต่ตัวใหม่ก็น่ากลัวเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ขอเซียมซีด้วยนะครับ เดี๋ยวขอจุด เทียนก่อนนะครับ ให้ผมมาไม่ดึกมากนะครับก็ มีรถผ่านไปผ่านมานะครับไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นะครับผม ถือว่า ดีอยู่นะครับผมดีอยู่ ขอจุดเทียนก่อนเลย ก็ผมมา ครั้งก่อนนะครับ เลขก็เข้าอยู่นะ นะครับ อันนี้มีของไหว้นะครับ ผมจะไว้ตรงนี้นะครับ มีเสียงกบเสียงเขียดร้อง นะครับเป็นเพื่อนอยู่ นะครับผม ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวมาจุดธูปจุด เทียนนะครับแล้วก็บอกกล่าว ท่านไปพร้อมกันนะครับ ผม รู้สึกว่าท่าน ผมจะพยายามมีสติให้มากๆนะท่านผู้ชมนะ ผมจะไม่เสียงดังนะครับ พยายามมีสมาธิ จิ้งจกทักนะ เหมือน เหมือนมีอะไรเดินอยู่บนหลังคาเลยท่านผู้ชม อืม อ่ะมาจุดธูปนะครับบอกกล่าวปู่อ่างว่างามไปพร้อมกันครับไปครับ สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุสาธุสาธุเด้อปู่อ่างว่างามมื้อนี้ลูกหลานบ่าวแพ็ก channel พร้อมทั้ง เอฟ ซี ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานสื่อจิตถึงปู่ มื้อนี้ลูกหลานมาขอเพิงบุญเพิงบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้ มาขอโชคขอลาภนำปู่อ่างว่างาม มาขอเลขเด็ดสามตัวตรงๆ ลูกหลานสิขอจุดเลขธูปให้ปู่เผยเห็นสามตัวตรงๆแล้วก็ให้เข้าสามตัวตรงๆนำเด้อปู่ แล้วก็ลูกหลานสิได้ขอเซียมซี่นำ ให้ปู่เผยเห็นสามตัวตรงๆให้เข้าสามตัวตรงๆให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากให้เพิ่นได้โชคได้ลาภนำสามตัวตรงๆเด้อปู่เด้อ โอ้โหท่านผู้ชมยุงกัด แมงแมงกัด ลูกหลานก็ได้เอาของไหว้มาไหว้เทั้งน้ำดื่มน้ำแดงนม ผลไม้หลายอย่างเลยให้ปู่มากินให้อิ่มหนำสำราญเด้อปู่เด้อ ปู่ให้โชคให้ลาภลูกหลานลูกหลานก็สิได้มาเลี้ยงปู่อีกเด้อสาธุ ยุงกัดท่านผู้ชมเหมือน เดี๋ยวจะเดี๋ยวให้ปู่หยิบเลขธูปมาให้นะครับ อยู่ในนี้นะ เมื่อกี้ปู่น่าจะได้เลือกแล้วนะครับ สาธุ มาแล้วครับ มาช่วงหัวค่ำนะครับรถก็จะ วิ่งผ่านนะครับ แต่ดีหน่อยนะครับผม ไม่น่ากลัวมาก สาธุเด้อปู่ เดี๋ยวผมจะปักเลขธูปไว้ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่อะไรครับรอเสียงรถไปก่อน นะครับเออ น่าจะเป็นวัยรุ่นนะครับผม เป็นไรนะครับ เดี๋ยวนับเซียมซีก่อนครับสอง โอเคครบครับ ท่านผู้ชมครับเดี๋ยว มาเขย่าเซียมซีนะครับขอโชคขอลาภกับปู่อ่างว่างามครับผม ไป สาธุเด้อปู่หยิบออกมาสามใหม่ตรงๆเด้อปู่เด้อให้ เอฟ ซี ได้เพิ่นได้โชคได้ลาภเด้อปู่สาธุ หมายแรกครับท่านผู้ชม หมายเลขห้าครับ หมายเลขห้านะครับ หมายที่หนึ่ง หมายที่สองครับ หมายที่สองครับ หมายเลขสามครับ ห้าสาม หมายสุดท้ายครับท่านผู้ชม สาธุ ลูกอู้ แม่งกระกัดท่านผู้ชม หมายสุดท้ายครับ ห้าสามสี่ ปังแน่ท่านผู้ชมห้าสามสี่ นะท่านผู้ชมอ่ะ ตอนนี้ก็รอเลขทูบนะครับ นะ ก็ มาตามต่อครับวันนี้ ท่านผู้ชมเฮ้ยท่านผู้ชม เฮ้ย หายไปเลย หายไปแล้ว ขึ้นขึ้นไปบนต้นไม้ท่านผู้ชม ตุ๊กตา ขึ้นไปบนต้นไม้ ตกใจบนท่านผู้ชม ตุ๊กตามึง ขนกระลุก เฮ้ย ขึ้นไปบนต้นไม้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวเดี๋ยวเอากล่องไปเบิ่งเลยเดี๋ยวเอากล่องไปดูครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเฮ้ยท่านผู้ชมเอา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งหันรถเฮ้ย เฮ้ย ขนลุกท่านผู้ชม เมื่อกี้ลอยต่อหน้าต่อตาเลยครับแล้วก็ขึ้นไปบนต้นไม้นะครับ บ่เห็นเราตอนนี้ท่านผู้ชม เฮ้ย หายไปเลย คุณผู้ชม เฮ้ย ยังอ่ะ ท่านผู้ชมกิ่งไม้ เบิ่งท่านผู้ชม ขนลุกของจริง โอ้ยท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวรอรอเลขธูปนะท่านผู้ชมนะ เมื่อกี้ลอยต่อหน้าต่อตาเลย แล้วขึ้นไปบนต้นไม้ หุ้ย คุณผู้ชม ผมเนี่ยผมเพิ่งเห็นนะปกติผมจะเห็นแค่ในกล้องนะ มาครั้งนี้ผมหันกลับมาพอดีนะครับ หันกลับมาพอดีเลย แล้วเห็นลอย ผ่านกล้องไปแล้วก็ขึ้นไปบนต้นไม้นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ช่วงข้างหลังหรือเปล่า คุณผู้ชม น่าจะ ไปโยนกิ่งไม้ลงมาหรือเปล่านี่ แต่ว่ามีตัวเลขอยู่ข้างหลังนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเดี๋ยว มีตัวเลขอยู่ข้างหลังนะ นั่น เอาเร็วนะท่านผู้ชม เฮ้ย เดี๋ยว มีตัวเลขอยู่ข้างหลังนะครับ นี่ ศูนย์สี่สอง หกสามห้านะครับ ผมก็เขย่าเซียมซีได้ สามห้าอยู่นะ อ่า มาหมดทุกตัวเลยท่านผู้ชมแต่ว่าเมื่อกี้ เดี๋ยว เดี๋ยวนะ อยู่ข้างบน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมยางบะหมี่มันหก รกมากท่านผู้ชม อยู่หมดไหนต้องขึ้นไปข้างบนแล้วอะ แล้วหายไปเลย อืม เนี่ยรถกระเลียนวันวันอยู่ท่านผู้ชม รถก็วิ่งอยู่นะแต่ว่าตอนนี้หายไปแล้วตุ๊กตา อืม เขียนจัดจะตัวหนาตัวตาเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ โอ้ เดี๋ยวไปยุ่งหมดเลยนะท่านผู้ชม หายไปเลย ขึ้นไปบนต้นไม้เองได้ คุณผู้ชม อ่ะ เดี๋ยว เมื่อกี้ก็มีตัวเลขเดี๋ยวผมมึง เดี๋ยวนะ แต่ผมประกล้าลงไปข้างล่างนะมันจะเหยียบเข่าเพิ่นนะครับ เดี๋ยวนะผมสังเกตเบิ่งก่อน ไม่เห็น หายไปเลยท่านผู้ชม ตอนนี้เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับ เลขธูปยังไหม้ไม่หมด คุณผู้ชมขนลุก ตัวหนาตัวตา จะจะเลยอ่ะ นี่ อ่ะ น่าจะไม่มาแล้วแหละท่านผู้ชม น่าจะตื่นผมเหมือนกันเหมือนกัน แต่แต่เลขธูปยังไหม้ไม่หมดนะครับตอนนี้ เนี่ย ตอนแรกผมก็ระแวงตัวนี้นะครับ เนี่ยท่านผู้ชมตอนแรกผมก็ระแวงตัวนี้นะครับ เมื่อกี้กล้องดับนะท่านผู้ชมไม่รู้เป็นไร อืมพอจะมาส่อง ตอนแรกก็ระแวงตัวนี้เพราะว่าเออก็อยู่ข้างหน้าผมอยู่ผมก็ไม่เห็นเป็นอะไรนะครับ ทีนี้พอพอหันกลับมาแค่นั้นแหละท่านผู้ชม ลอยผ่านกล้องไปแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนน่ะ เออ งงเลย อ่ะ โอเคท่านผู้ชมเดี๋ยว มาดูเลขธูปนะ มาดูเลขธูปนะครับเพราะว่า ไก่ใหม่เพิ่งแล้ว แต่ว่ายังยังไหม้ไม่หมดนะ ตอนนี้ยังไหม้ไม่หมดนะครับ เดี๋ยว รอลุ้นไปด้วยกันไปพร้อมกันเลย นะครับ อืม ตอนนี้ยังไหม้ไม่หมด เนี่ยตอนแรกก็ระแวงเนี่ยท่านผู้ชม ระแวงตุ๊กตาตัวใหม่เนี่ยแต่ว่าไม่รู้ว่าเกี่ยวไหม นะครับตัวเก่าก็ ขึ้นไปข้างบนแหละ นะ คุณผู้ชมอ่ะเลขธูปก็ ไหม้หมดพอดีนะครับ เลขธูปไหม้หมดพอดีนะ เดี๋ยวมาดูกัน คุณผู้ชม เลขธูปนะครับ ที่ศาลปู่อ่างว่างามนะ หก สามสามครับ หกสามสาม หรือเก้าสามสามนะครับ เอฟ ซี บางท่านบอกว่าเลขสามมี สองตัวก็อาจจะเป็น หกสามสองอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ อ่าอันนี้ก็ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณานะครับผมเพราะว่า บางครั้งนะครับปู่อาจจะบอกเป็นในๆนะ เอออาจจะไม่ได้บอกตรงๆนะครับ ก็สำหรับตัวเลขนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมนะครับผม ทางช่องบ่าวแพ็ก Channel นะครับก็มาถ่ายเพื่อเป็นแนวทางนะครับ ในการเสี่ยงโชคฉลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เท่านั้นนะครับผม หกสามสาม เก้าสามสาม หกสามสอง เก้าสามสอง นะครับผม อ่ะตามนั้นครับขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกท่านครับผม อ่ะ มองเห็นอยู่เนาะ ตรงเลขสามก็ แต่ว่าเลขสามไม่เหมือนกันนะท่านผู้ชม อืม น่าจะ จางๆแหละท่านผู้ชมเนาะตัวข้างล่าง โอเคครับตามนั้น โอ้แม่งกกัดท่านผู้ชม โอเคท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวสิได้ล่าปูเดี๋ยวมันที่นี่ บ่ไหวแล้วเมื่อกี้ขนลุกแห้งท่านผู้ชม ขนลุกนะครับเพราะว่า ผมมาผมยังไม่เห็นตุ๊กตาลอยนะครับ แต่พอผมหันกลับมาเนี่ยงวดเนี้ย ลอยผ่านหน้าผมไปเลยอ่ะ ท่านผู้ชม แล้วลอยขึ้นไปบนต้นไม้อ่ะ อันนี้อันนี้เลขธูปตัวเก่านะครับ นี่ตัวใหม่ นะ นะ โอเคท่านผู้ชม สิได้กลับแล้วบัดนี้ ไม่ไหวแล้ว ข้างในนี่ก็ไม่มีอะไรนะท่านผู้ชมนะ ส่องให้ดูนะครับ ไม่มีอะไรนะครับ อืม เดี๋ยวดูเผื่อมีเลขโผล่นะครับ ไม่มี อ่ะโอเคท่านผู้ชมครับก็ เดี๋ยวจะได้ล่าปูกันทีนี้ สาธุเด้อปูอ่างว่างามสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาสถานที่แห่งนี้แหละลูกหลานจะได้ขอตัวกลับแล้วให้ลูกหลานเดินทางกลับบ้านปลอดภัย ให้เฮงๆปังๆเลขเขาสามตัวตรงๆเด้อปูเด้อ ลูกหลานจะได้มาเลี้ยงชุดใหญ่เด้อปูเด้อคันเลขเขาสามตัวเด้อปู อ่ะ ขอให้ เอฟ ซี ก็ได้ถือเลขคือกันสามตัวตรงๆให้เขาปังๆเด้อปูเด้อให้ มีแต่เงินทองไหลมาเทมาเด้อสาธุอืม อ่ะโอเคท่านผู้ชมเก็บเสื้อก่อน เก็บเสื้อท่านผู้ชม โอ้แต่วันนี้ของจริงนะท่านผู้ชมนะ โอเคครับ เทียนเรียบร้อย ตกใจเบิด ว่าที่ยัง อ่ะ อย่ามาตื่นมาถ่วงอย่ามากวนกันเลยเด้อ อยู่ไผอยู่มัน โอเคท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับบ่าวแพ็กก็จะได้ลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้กับช่องบ่าวแพ็ก Channel ด้วยนะครับผม แล้วก็ทีมงานนะครับหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ น้องน้ำ Channel พ่อทองแหล่คนเดิมครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแพ็กขอสวัสดีครับ